แหม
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 แหมแหม
แหม
แหม
เสียงอะไรวะเนี่ย
แหม
ใจคอมึงจะไม่ให้สองคนผู้ปลุกปั้นมึงขึ้นมาบนเวทีเหรอไอ้เป๊ก
แหม
เม
แหม แหมแหมแหม
ว่าแต่ว่าใครเชิญขึ้นมานะครับเนี่ย อันนี้ ไม่ใช่
โอ๊ต
เซครับเชิญครับเชิญลงเลย
โอ๊ต อาการแบบนี้เขาเรียกว่าอากตัญญู
อากตันยู
ไอคนคนนี้
กูบอกมึงแล้วให้มึงทำตัวให้น่านับถือ
ฮะ
เห็นไหม
ทุกวันนี้มันเรียกกูป๊อปอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ใช่อย่าว่าแต่มันเลยกูด้วย
โอ้เดี๋ยวนี้มันผูกเชือกรองเท้าไม่สนใจแขกที่อยู่บนเวทีด้วย
มึง สิ่งที่มึงกำลังจะทำเนี่ยมึงกำลังด่าพี่ป๊อปว่าหน้าส้นตีนใช่ไหมเป๊ก
เดี๋ยวโอ้แล้วดูใส่กางเกงทรงทาทาดูดิ
แล้วสมมุติว่าสลับกันเป็นเราสองคนใส่กางเกงตัวนี้มาโอ้โห
โดนด่าตั้งแต่ซอยนานายันอโศกเนี่ยแหละ โอ
เดี๋ยว
้
อันนี้เป็นการซ้อมใหญ่คอนเสิร์ต White House หรือเปล่า ที่จะต้องโดนรับน้องอะไรอย่างนี้
ไอ้คือกูสองคนได้รับใบสั่งขึ้นมา
เหรอ
ใช่
บอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่า เราสองคนจะต้องทวงบุญคุณบ้าง
คือเป็นน้องใหม่ใช่ไหมก็ต้อง
ชื่อเพราะมึงเป็นน้องใหม่เพราะว่าเราสองคนอยู่มานานแล้วกูก็เป็นปูชนียบุคคลกันสองคน
ไอ้นี่ก็ขึ้นไปสูงเหลือเกินไอ้นี่ก็กำลังเริ่มขึ้นไอ้นี่ก็ลงแล้วไง
หมายถึงน้ำหนักแล้วฮะที่กำลังลง
น้ำหนัก
ตัวกูนี่แหละ แหมพวกมึงเหยียบหัวกูนั่นทุกคนเลยเนี่ย
อ๋ออย่าบัง
อ้าวทุกคน
ฮะ
อย่าบังมึงบังเขา
เป็นแขกก็ยืนข้างหลังนะครับเป็นแขกขอให้ยืนข้างหลังพวกเมืองอย่
อันนี้ อ่ะอันนี้มึงยืนข้างหน้า
าล้ำหน้าเส้น
เป็นแบบสูตรสามเหลี่ยม
อันนี้โชว์กู
โอเค
ยืนเป็น background ไป
อันนี้กูสองคนเป็นคอรัสก็ได้
เป็นคอรัสไปโอเคว่าแต่ว่าเรา
อ่ะได้
move ไปหรือเปล่าอ่ะ
มึงสอนดิ
อะไรแบบนี้ป่ะ สิ่งที่ดีดีอ่ะทำเป็นไหม
มึงนำดิมึงนำ
ยังไง นำสิ
อ่ะเดี๋ยวเริ่ม basic หน่อยพี่ชายไม่ทัน
ทันท่าก็ได้แล้วไงท่าได้แล้วไงได้แล้ว
เมื่อกี้ได้หรือเปล่า
ไม่
มา
มึงห่วงขาหนีบมึงด้วยนะเดี๋ยวขาหนีบให้นะ
ขาหนีบกูนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าเบิร์นดำแล้วตอนนี้
อันนี้เอาเป็น step ใน
โอเค
โทษที่เอาใจ
No เอาเป็น step เมื่อกี้เอาเป็น step อะไรอ่ะ
ทำไมมัน too easy เหรอพี่มันง่ายไป
ไม่ เพื่อนสำเนียงดีก็อย่าไปว่าเขา
เอาเป็น step
อ๋อ step ต่อไป
Urban Music Festival
Urban Music Festival
ใช่ ต้องให้สอน
ไม่ใช่ Urban Music Festival นะ
No
No
ศูนย์การค้าพารากอนนี่อันนี้พูดได้ถูก
ศูนย์การค้าพารากอนขอบคุณมากที่สอน
ดี
ดีมาก
มึงต้องให้เนี่ยนักร้องเนี่ยรุ่นใหญ่เขามานั่งสอนมึงเนี่ย
ได้ มาขยับซ้ายขวา
รุ่นใหญ่ Come on มา
โอเค คุณต้องร้องได้ไหม Nothing I can say
ไหวไหมเนี่ย
Nothing I can say yeah.
โอ้โหท่าดูท่าคนนี้
Nothing
อ่ะสมมติ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงเหมือนแห่นางแมวเลยวะพี่ป๊อป
อ่ะรับน้ำหน่อย
ฮะ
รับน้ำหน่อย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนงวงเลยวะ
เนี่ยมันเนี่ย
อ่ะ
ฮะ
ยูนั่งวาดรูป
เนี่ย แล้วจะไม่ให้เรียกกูว่าอกตัญญูกูจะ
ขอโทษครับพี่ชาย
ฮะ
ผิดไปแล้วครับ
จะให้ทำยังไง โอ๊ต
กูพูดจริงนะไม่น่าขึ้นมาเลย
ฮะ
เปลืองตัวชิบหายเลย
กูบอกมึงแล้วเมื่อกี้เนี่ยเรากลับรถไฟฟ้าก็สบายตัวพวกเราแล้ว
จริง
เนี่ย เอา
เอายังไงดี
ไม่แต่ว่าทุกคน ลืมปรบมือให้กับสองคนหรือเปล่าครับ นี่คือเพื่อนสนิทของผมเลยแล้วก็เป็นพี่ชายที่รักมากคนหนึ่งนะครับ เขาสองคนเนี่ยเป็นคนที่หวังดีรักเป็นห่วงไม่เคยแทงข้างหลังหรือว่ากล่าว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ พูดกล่าวก็แต่เรื่องดีๆ
พูดร้ายอะไรเลยเป็นเพื่อนที่เรารู้สึกว่า
ใช่
ทำไมกูรู้สึกเหมือนมึงไม่ชมกูเลยวะ เอาจริงๆ
เราอย่าไปคิดมากเราอย่าไปคิดมาก
เอาจริงๆ ทำไมฮะ
คนอย่างมันพูดได้ชัดก็โอเคแล้ว
อย่างนี้เราเวลาเราคุยกับมันเราต้องคุยแบบลิ้นเปี้ยไหม
ลองดู
ลองดู
High plate
High promoter
กินอะไรมาหรือยังอ๋
ยังเลยนะ
อหิวข้าวจังเลยอ่ะ
Bye yeah.
I am sorry yeah girl
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตต่างด้าวนะครับทุกคน
คอนเสิร์ตบัตรเหลืองเนี่ยเหรอ โอ้โห
คือเป็นสำเนียงที่เราพูดกัน
Yeah baby
เหรอ yeah คือ
เวลาเจอหน้ากันก็ yeah you go girl
Yeah you go girl
yeah you go girl เวลาใครพูดอะไรผิดก็อ๋อ sorry
Sorry
อ๋อ ไม่สำเนียงหนูไม่ได้ หนูจะพูด I'm sorry หนูต้องสำเนียงหนูต้องได้ I'm sorry.
อันนี้จะออก British นิดนึง
Oh yeah.
I'm sorry.
I'm sorry.
I'm sorry.
I'm so sorry.
ถ้าออกจากเรื่องภาษาเมื่อไหร่แล้วเรียกกูแล้วกันนะ
ป๊อบครับ
<laughs> ถึงว่า
ไม่แหมแต่ว่าวันนั้นเห็นนี่ปกติเป็นคนที่ไม่เคยร้องภาษาอังกฤษเลย
ถึงไม่
ไม่เคยร้องเพลงฝรั่ง
หยาบหยาบ
สุดยอด
โอเค
คือ you know วันนั้นได้ยิน
เมื่อกี้ที่มึงร้องน่ะเขาขยับปากตามข้างหลังแม่นทุกโน้ตกูบอกตรงนี้
Yes.
จริงป่ะ
Versace on the floor
On the floor เนี่ยเหรอ
Versace on the floor.
โอ้โหสุดยอด
Whoa, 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 whoa.
โอ้
Take it up for me.
For me, for me, for me, for me, you know. Versace on the floor.
Yeah.
Yeah. Versace นั้นอยู่บนพื้น โอ้โอ้ โอ้โอ้
Yeah, baby.
Yeah, baby.
Yeah. Yeah, baby.
Versace อยู่บนพื้น
ฉันถอดซิปเธอออกมาดู
โอ้ย
โอ้โห หัวนมดำดำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
อะไร
Bro, bro.
เนี่ยกูไม่อยากพามึงออกไปไหนก็เพราะอย่างเงี้ย
ก็ผู้ชายอ่ะ หัวนมดำผิดตรงไหนวะ
อ๋อ
อ่า ไหนไหนไหนดูหน่อย
คือ
ไม่นะ
อย่านะ ถ้าดึงเมื่อไหร่ กูดึงเหมือนกันนะ
โธ่พี่บ๊อบ
เอ้ย ไม่ มึงดึงมันน่ะโอเคแต่ถ้ามึงดึงมันเนี่ย กูขอเลย กูไหวเลยกูนอนไม่หลับแน่
โธ่ ไม่ต้องดึงหรอกพี่
จะบอกให้ผมได้มีโอกาสเห็นสาขาใหญ่ของผลิตโชคแล้ว
คือ ทุกคนไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสนิทกันแค่ไหน
ผมบอกได้เลยว่าลืมลืมลืม
ประมาณนี้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก่อนอย่าว่าแต่มึงเห็นคนเดียวกูก็เห็นมาแล้ว
มา
อันนี้แจกได้ไหมครับหรือว่าเขา
เอาเปลี่ยนประเด็นเหรอ แจกเลย
แจกได้แจกได้แจกได้
แจกได้
แจกได้ เอ้ยช่วยแจกหน่อยครับ พี่ป๊อปรบกวนด้วยครับ
ด้านไหนก็อยากได้กันมั้งเนี่ยเนาะ
ตรงนี้อยากได้หรือเปล่านะ
โอ้โห เฮ้ย ห้องนี้มันเยอะมากเลย
พี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Sorry นะถ้าโดนหัวโดนเลยนะ
Are you I'm sorry baby
เป็นแบชนะครับ
อะไรนะ
เป็นไรนะ
แบช
แบช
คืออะไร
คือ
นี่ไง
อ๋อเข็มกัด
เอา เข็มกัด อุ้ยโทษครับโทษครับ พี่ป๊อปช่วยหน่อยครับช่วยโยนให้แฟนๆที่อยู่ด้านหลังเลยครับ เฮ้ย เย้ เอาแบบแรงกว่านี้ให้ถึงนู่น
เดี๋ยว
แฟนๆเราถึงนู่นเลย
โอ้โห ไตเสร็จพี่ไม่ไหวแต่พี่อยากดูพลังแขนของผลิตโชค
เอาข้างที่มึงใช้งานบ่อยๆอ่ะไอ้เป็ด เดี๋ยวก็รู้ว่ามึงถนัดขวาถนัดซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าโยนมันเทพอ่ะ ขอเรียนแบบได้ไหม
อ่ะลองดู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 
มา
ป๊อประวังนะป๊อประวังนะถ้ามึงล้มไปละ กูช่วยมึงไม่ได้นะ
ลื่นนะลื่นนะลื่น
เอ้ย
คนดูอยู่ตรงนี้
ฮะ
อะไรของมึงเนี่ย โอ้
โอ้ you
โอ้
มึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
this way
เอาเมื่อกี้ก็หมุนแล้วไงหมุนหนึ่งรอบไง
แต่ว่าต้องเทิร์นแล้วก็โยนด้านนี้
โอ๊ตขอดูมึงหมุนหนึ่งรอบ
โอ้เดี๋ยว คือถ้าประตับเมื่อกี้มึงเล่นฮาขนาดนั้นแล้ว มึงอย่าเอากูมาฆ่าเลย กูพูดจริง
เป๊กก้อนสุดท้าย
ขอบคุณครับ มา
นี่ มึงดูน้องคนนี้น้องนี้ยังไม่ได้เลยน้องคนนี้
โอ้ย
โอ้โหอ่อนโยน
อ่อนโยนครับอ่อนโยน
เมื่อกี้ถ้าเอาลงไปแล้วเปิดเข็มกัดมาแล้วจิ้มนิ้วน้องเนี่ยฮาเลยนะ
แล้วก็แบบตรวจเลือด
จิตใจนะ ความคิดนี่นะ
อ่ะ
ไปฝั่งนู้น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 ข้างหลังเวทีหลังเวที
ไหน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 ขออนุญาตนะฝากหน่อยแป๊บนึง
หลังเวที
อ๋อ เดี๋ยว โอ้
เฮ้ยมึงเดินเอาลงไปให้เลยเหรอ โอ้โหหัวใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย
โอ้นี่คนเป็นผัวต้องทำกันขนาดนี้เลยเนี่ย
พี่ป๊อป
ฮะ
สิ่งที่มึงกับกูทำมาตลอดทั้งโชว์ไร้ความหมายเลย ตัดสลับถ้าเป็นเราสองคนเดินเอาเข็มกัดลงไปแจก
เหม็นเสื้อมึงมากเลยโอ๊ต
เหม็นอับจังเลยอะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่พวกเราอยากจะมอบให้กับทุกคนนะครับ
ใช่
สุดยอด
วันนี้ว่าแต่ว่าขึ้นมาแล้วเนี่ย
หนึ่งเพลงได้ไหม
หนึ่งเพลงหน่อยไหม
มึง ดูชุดพวกกูเดี๋ยวเหมือนกูมาตรวจภายในมึงเลยเป๊ก
เดี๋ยวขอชุดเมื่อเช้าได้ป่ะ
เอามาเปลี่ยนมา
เอามา
เพราะเมื่อเช้าก็ใส่แบบนี้
คุณหมอฟัน
กูว่าถ้ามึงจะเปลี่ยนมึงถอดเสื้อโชว์ดีกว่า
ครับผม
Versace on the floor. Hey. Ooh, take it.
อ๋อฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่มึง มึงใจเย็นๆ มึงอย่าเคิม โอ้แล้วนี่เคิมใหญ่ด้วยเมื่อกี้
มา
โอ้เอ้ยผลิตถอดเสื้อแค่นี้มันจะมีปัญหาอะไร
อ่ะ
เนี่ยน้องๆเขากว่าเขาจะฝ่าฟันเข้ามาดูกันได้
โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ
อย่างน้อยก็ให้เห็นน้องๆทุกคนได้เห็นลูกตามารที่มึงสักออกมา
หน้าอกซ้ายสักพ่อหน้าอกขวาสักแม่
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเหมือนคนงานพม่าบ้านกูเลย แล้วสนิยมเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆละ
ครับผม Where is where
Where is the where ขึ้นมาเนี่ยช่วยผมร้องเพลงหน่อยได้ไหม
Oh yeah baby Oh yeah yeah Can you help the ผลิตร้องเพลง
เพื่อน มาเดี๋ยวเราร้องไปด้วยกัน นี่
Oh yeah sing together.
Okay, this is how we do it. Alright.
ไม่มีใครรู้ อะไร ไม่มีใครรู้ ไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใคร